คุณแม่คะถามขออนุญาตถามเรื่องเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นที่บ้าน
ครับ
ก็ปกตินะคะตอน
อืม
จะเข้านอนนะคะ ก็ปกติ เขาก็เดินมาหาอะไรทานที่ห้อง
อืม
แล้วก็กลับ ปกติแม่จะเป็นคนนอนนอนเร็วอยู่แล้ว3-4 ทุ่ม
อืม
พอดี เข้าไปโพสต์อะไร บอกว่าลาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็ไม่ได้อ่านไม่รู้เรื่อง น้องสาวของพ่อ เขาโทรบอกพ่อ บอกว่าให้ไปดูอาร์ตหน่อย
อืม
รู้สึกแปลกๆ ตอนกี่โมงนะ
ตี 5:30
ตี 5:30
อืม
แม่ลุกเข้าห้องน้ำแม่ตื่นพอดีเลย
อืม
ก็เข้าไปดูเดินไปดูที่ห้องเขา เขาล็อกกุญแจแม่กุญแจไว้อะค่ะ
ค่ะ
ก็ตกใจละ
อืม
น่าจะไม่เหมือนทุกครั้งละอะไรเงี้ย
อืม
ก็รีบให้ป๊าไปหากุญแจ มาไข เปิดเข้าไปก็ เจอเขียวแล้วอะ
อืม จริงๆก่อนหน้านี้เหมือนเห็นที่โพสต์เหมือนแกไม่สบาย มาด้วยใช่ไหมคะ
อืม เป็นอะไรเยอะมากไอ้อุบัติเหตุเลยนะเดี๋ยว
เป็นไบโพล่า
อืม
เป็น อืม
โรคซึมเศร้า
ไบโพล่าเป็นอะไรอีกนะ
โรคซึมเศร้า
ซึมเศร้า panic
แพนิค แพนิค
อืม
เป็นหมดเลย
ที่ผ่าน
3-4โรค
ขออนุญาตที่ผ่านมาเขาเคยแบบพยายามทำอะไรแบบนี้ไหมคะคุณแม่
เคยครั้งสองครั้งอะค่ะแต่เหมือนจะ ทำเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แม่ก็ดูแลคอยระวังเขามาตลอดนะคะ
อืม
ก็เมื่อก่อนเขาใช้ประตูลูกบิดแล้วจะมีกลอนข้างในอ่ะ แม่ก็ไปเปลี่ยนออกแล้วใช้เป็นสแกนนิ้ว เพื่อ
อืม
ถอดออกหมดเลย เพื่อที่เราจะได้เช็ค
อืม
ถ้าวันไหนโทรไปหาเขาเงี้ยถ้าเขาไม่รับ สองสามครั้งเนี่ยแม่ก็จะเดินไปดู
อืม
เขาจะทานยา เยอะไปหน่อย
ส่วนมากเป็นยาอะไรคะยาที่รักษาอาการป่วย
ยาพวกยารักษาไบโพล่าพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ยาพวกกล่อมประสาท ยากล่อมประสาทอะไรพวกนี้
อืม อืมอย่างยา
เพราะก็เป็นคนนอนยากด้วย
ค่ะ
บางทีนอนเช้านี่ไม่กลางคืนไม่นอนนอนตอนเช้าอะไรเงี้ยฮะนอน
จริง
กลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวัน
คนละเวลากันเออ
ๆจริงๆครั้งนี้คุณแม่มีความรู้สึกหรือมีเซนส์พิเศษยังไงไหมคะว่าเขาจะทำ
ไม่มี
ไม่มีนะไม่มีก็นึกว่าเขาเหมือนทุกครั้ง
เหตุการณ์อะไร
เมื่อก่อนนะเดือน2 เดือน3 เดือนจะเป็นครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าเขา แบบ alert อะเป็นไบโพล่านะคะ ถ้าขึ้น ก็จะช้อปปิ้ง
อืม
ไปช้อปปิ้งใช้เงินมีหมื่นหมดหมื่น เออ ถ้าวันไหนตกนี่ก็จะนอนนอน3 วัน4 วันบางทีเป็นอาทิตย์
อืม
ไม่ทานอะไรเลยอย่างเงี้ย
อยู่แต่ในห้องไม่ไปไหนเลย
เราต้องปลุกต้องหาอะไรให้ทาน
จริงๆช่วงนี้เขาเครียดอะไรเป็นพิเศษไหมคะเรื่อง
หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่
ไม่มี
สุขภาพที่เขาเครียด
ทำให้เขาถึงได้ตัดสินใจ
ก็เห็นเขา บ่นอยู่ว่า เออ เปิดแล้วแต่ทำไมเขาไม่มีงาน
อืม
อืม
โควิดอะไร
อ่าฮะ ทำไมเพื่อนๆน้องๆเขามีงานกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตัวเองทำไมไม่มีงานนะสงสัยคนจะลืมอาร์ต
อืม
เคพีเอ็น หมดแล้วมั้งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้คือบ่นกับคุณแม่
อืม
ฮ่าฮ่าบ่นอยู่เขาก็โพสต์ลงเฟซด้วยค่ะ
อืม
อืม
ก็มีแฟนคลับเขามีคนรู้จักเขาเข้ามาบอกอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะใช่เหตุผล
อืม
เหตุผลก็คือช่วงเนี้ยตกแล้วเป็นบ่อยมากเมื่อก่อน2-3 เดือน เดี๋ยวนี้3 วัน
อืม
อืม
ขึ้นเดี๋ยวลงถ้าขึ้นก็จะออกไปช้อปปิ้งไปเที่ยว ใช้เงิน
แสดง
ถ้าตกก็คือนอนเป็น
เป็นอาทิตย์เลย <chuckles> อยู่อย่างเงี้ย
แมวจำศีลเลย
อืม
ไม่ไปไหนแล้วอืม
แสดงว่าช่วงนี้อาการหนักขึ้นกว่าปกติ
ก็คือดิ่ง
ดิ่งเลยฮะดิ่งช่วงนี้ดิ่งมากและเป็นบ่อยเลยบ่อย
ดิ่งค่ะ
อย่างพอช่วงอาการที่เขาดิ่งเนี่ยเราทางครอบครัวดูแลยังไงครับหรือให้กำลังใจยังไง
มากเลย ก็คือ พาไปหาหมอแล้วค่อยดูแลเขาใกล้ชิดนะ
อืม
อืมแต่คือพี่อาร์ตก็คือทานยา
มีอะไรเขามีอะไรก็บอกหมดทุกอย่างเหมือนกัน
ตลอด
อืม
ก็ไม่ได้ทานน้อยอ่ะทานเยอะ
อืม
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 แล้วก็แอบไปหาหมอสองที่
อืม อืมอืม
ค่ะ
โรงพยาบาลดีด้วยนะคะ
อืมอืม
อืม
เราแต่เราบอกไม่ได้
อืมอืม
เออ แล้วก็แม่ไม่รู้แม่ก็นึกว่าเขาไปที่เดียวเอ๊ะทำไม
อืมอืม
นอนแบบไม่ตื่นไม่ค่อยตื่นนะคะ
อืมอืมอืม
เหมือนคนติดยานอนหลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่ก็เลยขอเขาไปด้วยอีกที่หนึ่ง หมอเขาก็ตกใจว่าเออไปหาสองที่แล้วได้ยาตัวเดียวกันเลย
อือหือ
อืม
อืม
แล้วแม่อุตส่าห์เอามาหมดแล้วนะเอามาไว้ที่แม่แล้วแม่ก็จัดให้เขาเป็นชุดชุดชุดเป็นวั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 นไป
ก็น่าจะ
ค่ะ
อ้าวที่ไหนได้ในห้องยังมีอยู่
อืม
อืม
ที่เขาไปหาอีกที่หนึ่งอ่ะ
ก็คือเป็นตัวยาตัวเดียวกันกับโรงพยาบาลแรก
ตัวเดียวกัน
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วคุณแม่ถามไหมครับว่าทำไมถึงต้องเลือกไปที่โรงพยาบาลที่สองนะคะที่
เก็บ
จะเอายา
จะเอายา
อ๋อ
ค่ะมันน้อยมัน
อ๋อ
อืม
ไม่พอเขาดื้อยาแล้วอ่ะ
อ่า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 
ค่ะ
คือทานเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยู่
อ่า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 
อืม
แล้วน้องอาร์ตเนี่ยเป็นคนชอบนอนมาก
อืมอืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นยาด้วยไหมคุณแม่
อย่าง
ใช่ค่ะถ้าไม่ทานยาก็คือไม่นอน
อืม
อือหือ
ปกติเขาทานครั้งละกี่เม็ดหรือยังไง
นอนไม่หลับ
ถ้าปกติทั่วไปอะครับ
ก็วันอย่างละเม็ดมั่งเม็ดครึ่งมั่งมีหลายตัวค่ะ
การ อืมอืมอืม
อืมแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเกินขนาด
น่าจะแม่จัดไปให้5 วันใส่กล่องไว้มันจะมียากล่อมประสาทตัวหนึ่งที่ช่วยให้หลับ
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ
ตัวนั้นล่ะหายไปหมดเลย
อื
ทำช่องยา
ประมาณกี่เมตรนะครับแม่
มค่ะ
ห้าเม็ด
โอ้โหน่าจะเกือบร้อยอ่ะแม่ว่า
อู้
ไม่อยู่ที่เขานะ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
อ๋อซึ่ง
แม่ซึ่งแม่ไม่รู้อ่ะ
รู้ว่าเขาทานไปเท่าไหร่
เขา
เออ
อ่า
ไปเอาอีกที่หนึ่งอ่ะเขาเอามาที3 เดือน
อื
อื
ม
ม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปริมาณที่เขาทานไปเมื่อคืนคือเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ก็หลายแผงอยู่เห็นอยู่ไว้บนเตียงนอนอืม
อ๋อ
อย่างเมื่อวานคือเขาก็ใช้ชีวิตปกติใช่ไหมครับผม
อ่ะ
อ๋อ
มี
ใช้ชีวิตปกตินี่ตั้งแต่วันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่เราไป
อือหือ
ไปเขาใหญ่
เขาใหญ่กัน
ค่ะ
อืม
ก็ยัง happy อยู่เลยค่ะ
กลับมาวันจันทร์ไปดูหนังด้วยนะ
วันจันทร์ยังประชวนไปดูหอแต๋วแตกเขา
เออ ค่ะ อ่า
<laughs> เออ
เป็นคนชวนเองเลยนะคะ
ค่ะ
ไปดูกลับมาก็โอเค
ก็ยัง
ค่ะ
อ้าวพอรุ่งขึ้น
อืม
วันอังคารก็เริ่ม
เริ่มมีอาการแล้ว
ไม่เดินมาห้องแม่ละ
อ่า
ไม่ค่อยมาหาอะไรทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขารักษามานานกี่ปีแล้วคะแม่
อ๋อน่าจะ
8-9 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ประกวด
8-9ปี
ประมาณนี้
อืม
ค่ะอือหือ
แต่ว่าอาการตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าหนักขึ้นเรื่อย
หนักขึ้น
หนักกว่าเดิมเพราะเขาไปแอบทานยาไม่ตามหมอสั่งอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ๆอืม
อืม
มีคำพูดอะไรยังไงก่อนหน้านี้ที่แบบ
เรารู้สึกว่า
เราแอบแบบแวบๆไปไหม
อืม
อืมไม่มีนะคะ ไม่มี
อืม เมื่อคืนก็แบบ
แสดงว่าคุณแม่กับคุณพ่อทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
อืม ไม่ครับ
ไม่ค่ะไม่เลย
อืม
อืม
เพราะเขามีแนวโน้มว่าจะคิดสั้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่นึกว่าเขาจะทำจริง
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
อย่างก่อนหน้านี้ค่ะที่เขาลองทำเนี่ยเป็นวิธีเดียวกันไหมคะหรือว่า
เป็นวิธีเดียวกัน
อืม
แต่อันนั้นก็จะโพสต์บอกในกลุ่ม Family
โพสต์บอก
อ่า
โพสต์บอกให้รู้
บอกว่า
เพราะเราก็รู้ตัวเราก็ทันเราก็ไป
อ่า อ่า ค่ะ
อืม แต่ครั้งนี้ไม่ได้บอกเลย
ค่ะ
คราวนี้ดึกด้วยตี
โพสต์
1ตี 2อะไรเงี้ยหลับกันหมดแล้ว
อืม
แล้วเขาคงจะแบบ คิดจริงอะว่าล็อกกุญแจเหล็กข้างนอก
อืม
ค่ะ
จริงๆคิดว่าพี่เขาแบบทรมานกับสิ่งที่ตัวเองเป็นทั้งอาจทั้งโรครุม
ก็น่าจะนะ
น่าจะ
เร้าทั้งเรื่องงานทั้งอะไร
น่าจะอืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยโดยตัวเราเห็นว่าเขาลำบากกับสิ่งนี้ใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ก็น่าจะอย่างนั้นด้วย
ก็เบื่อรักษาก็บอก
ค่ะ
คือเรื่องยาอาจจะลดไม่ได้อะไรเงี้ยรักษาอย่างนี้อยู่เรื่อยแล้วไม่หาย
แล้วอีกอย่างหนึ่ง หมอเขาบอกว่า แม่บอกว่าอาร์ตทำไมรักษายิ่งรักษายิ่งแย่กว่าเดิม
อืมอืม
ค่ะ
มันไม่หายสักที หมอบอกว่าโรคเนี้ยแม่ไบโพล่ามันไม่มีมันไม่หายไม่มีทางรักษา
ค่ะ อืม
เนี่ยซึ่งแม่อยากจะฝากบอก
อืม
หมอจิตเวชอะไรพวกเนี้ยค่ะ อย่าไปพูดอย่างนี้กับคนไข้เลย
อืม
แบบเราต้องให้กำลังใจเขาหายไม่หายอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แต่ถ้าบอกเลยตรงนี้มัน
คือน้องอาร์ตเขา
เขาบอกไม่
บั่นทอน
ฝังใจกับหมอด้วยไงครับ
หายฝังใจอาร์ตอ่ะ
ก็คือฝังใจกับคำนี้
อืม ใช่
ห้า
อืมอืม
อืม
แสดงอ่ะ
คือบางทีเราพูดอะไรไปเงี้ยเขาก็อ้างหมอเออหมอพูดอย่างงี้นะไม่หายอะไรเงี้ยเออเงี้ย
อ่า
อืมอืม
เขาไม่ค่อยเชื่อเรา
อืม
ไม่ก็เชื่อ
อืม
จะเชื่อหมอ
อืม
แสดงว่าเป็นทั้งไบโพล่าและเป็นทั้งโรคซึมเศร้าที่แทรกซ้อนเข้ามา
ใช่
ก็รักษาควบคู่กันอยู่
อืม
อ่า
เยอะเลย
อืมคุณแม่ค่ะเพราะ
อืม อย่างด้วยความที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่หัวอกเราเห็นลูกที่ต้องเผชิญโรคนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อาการ
สงสารค่ะสงสารเห็นใจ บางครั้งเนี่ยตามใจมากเลย ไปช้อปปิ้งเหรอไปไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยอยากเลี้ยงแมวนะ
อืม
อืม
5 ตัว 6 ตัวครึ่งแสนนะคะ
ค่ะ
อืม
ซื้อมาเลี้ยงอะไร
อยากทำอะไรก็ทำหมดเลย
อืมอืม
ค่ะ
อยากทำอะไร ป้าเนี่ยตามใจหมดทุกอย่าง
ป้ากับแม่ค่ะก็มีฝากฝังอะไรพูดกับน้องไว้ยังไงบ้างไหมคะ
อืม
ตอนที่ไปรับร่างน้องมาหรือว่าได้พูดอะไรกับน้องยังครับผม
อ๋อก็คือแบบช่วยดูแลน้องอนนาให้ดีที่สุดนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
อื
อืม
ฮะ
ม
แล้วก็ฝากฝังน้องอนนา
ค่ะ
รักมาก
เขา
อืม
ก็ห่วงลูกเขานี่แหละแต่เขา
ค่ะ
คงไว้ใจพ่อกับแม่
อืมอืม
ดูแลเพราะรักมาก
เพราะยังเพราะเห็นในไอจีคืออาร์ตก็ทำหน้าที่พ่อได้ดีเลย
มีหลานคนเดียว ดีค่ะ
ดีมาก
อืม
เพราะเมื่อก่อนลูกสาวเขาตอนไปเรียนที่โรงเรียนน่ะสอบได้ที่20 กว่า
อืม
อืม
ตอนนี้เขาสอนออนไลน์ที่บ้านพ่อเขาสอนเองได้ที่ 4
ค่ะ โอ้
ถ้าปลื้มใจมากเลย
ค่ะ
<laughs> ข้างหลังเนี่ย
โอ้โห เขาอวดน่าดูเลย
ค่ะ
อืมอย่างคุณพ่อคุณแม่เราภูมิใจกับลูกคนนี้ยังไงบ้างครับผม
ถ้าเป็นคนเก่งอะนะ
ก็ ภูมิใจ
อืม
เก่ง ทำอะไรก็สำเร็จหมดแต่ผมว่านะเป็นคนเก่งอะยังประกวดอะไรเงี้ยเต็มที่หมดเลย
ค่ะ
อืม
น่ารัก
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ไม่เป็นห่วงอะไรแล้ว
อืมไม่ห่วง
เพราะว่าเขาทำดีทุกอย่างให้เราแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเขาไม่ทรมาน
ขอไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ
อืม
อย่าเอาโรคพวกนี้ติดตัวไปด้วยเลย
อืม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อยากจะฝากบอกครอบครัวที่เขาอาจจะเผชิญภาวะ
เนี่ย
อื
ที่มี
เออ
ม
ค่ะ
ยังไงบ้างครับผม
ค่ะอยากจะฝากบอกนะคะครอบครัวที่เป็นแบบนี้นะคะที่ลูกเป็นอย่างนี้เราควรจะดูแลเขาให้ใกล้ชิดที่สุด ขนาด
ได้ชินเลย
นี่ดูแลเขาใกล้ชิดที่สุดยังพลาดเลยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ควรถ้าจิตเขาตกอ่ะ เป็นซึมเศร้าควรจะมีคนไปนอนเป็นเพื่อน
อืม
พอดีเมื่อคืนลูกสาวไปวันเกิดยาย
อืม
ไปนอนบ้านยาย
อืม
ค่ะ
คุณพ่อแล้ว
อยากจะฝากบอก
อย่างปา
ครับแบบคุณแม่เลยฮะครับครับ
อือหือ
ตอนนี้พิธีเป็นยังไงบ้างคะเราจะจัดยังไงบ้าง
พิธีก็เดี๋ยวช่วงเย็นก็สวดพระธรรมเลยฮะ3 วัน
ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์เผา4 โมงเย็นนะ
อื
ครับ
เอาไปลอย
อืม
ม
อังคารที่ไหนคะ
ไปลอยอังคารก็ชอบทะเลฮะเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะลอยที่ไหนครับผม
อืมอืม
ค่ะ
แต่เขาเคยสั่งพูดเล่นๆกับน้องสาวอะ
อืม
ค่ะ
ว่าถ้าเขาเป็นไรนะเอาพี่อาร์ตไปลอยที่ทะเลนะพี่อาร์ตชอบทะเล
อ่า
อืม
ถ้าได้แต่งงานก็จะไปแต่งที่ทะเลอะไรเงี้ย
อื
ค่ะ
ม
อืม
ชอบ
เดี๋ยวดู
นี่ก็เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยปีใหม่เนี่ย จองโรงแรมไว้แล้วหัวหิน
อืม
เขาอะไรเป็นคนหา
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะพากระดูกไปด้วย
อ่
อื
จะพา
า
ม
น้องอาร์ตไปด้วย
ค่ะ
ก็พา
ขอเสื้อไปไหน
คุณหลานไปด้วย
ค่ะ
อืม
พูดอะไรบอกอย่าบอกอะไร
อะไรนะลูก
ไหน
หลวงพ่อ
น้องอะไรบอกอยากบอกอะไรคะ
เสื้อ
บอกอยากบอกอะไรถึงป๊าป๊าคะ
พูดสิครับพูดเลยสิ
ไม่
รักป้าที่สุดเลยค่ะ
นี่รักป๊าไหม
รักค่ะ
บอกให้ป๊าไปภพภูมิที่ดี ถูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
อืม
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับครับครับ
นะคะป้าขอบคุณ ค่ะ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตกล้องวิดีโอนิดนึง